แชร์คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่เป็นภาษาญี่ปุ่น จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำแรก คูโค คูโค สนามบิน ถ้าจะบอกว่าไปสนามบินให้ใช้ประโยคว่า คูโคเอะอิคิมัส คูโคเอะอิคิมัส คำที่สอง ยูบินเคียวคุ ยูบินเคียวคุ ที่ทำการไปรษณีย์ อุมิ อุมิ ทะเล เบียวอิน เบียวอิน โรงพยาบาล ถ้าเราจะบอกว่าทำงานที่โรงพยาบาลอยู่ เราจะใช้ประโยคว่า 病院で働いています病院で働いていますคำต่อมานะคะ เดพาโต เดพาโต ห้างสรรพสินค้าหรือห้างในภาษาไทยนั่นเอง ซูปา ซูปา ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตัวอย่างนะคะก็เป็นประเภท ท็อปส์ แล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในห้างทั่วไปเลย คำต่อมานี้ใช้บ่อยค่ะ เวลาเราไปญี่ปุ่นหรือแม้แต่ที่ไทยเองตัวนี้ ร้านสะดวกซื้อ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะใช้คำว่า คอมบินิ คอมบินิ ร้านสะดวกซื้อ คำต่อมานะคะ กักโค กักโค โรงเรียนจะมีซึเล็กอยู่ตรงหลังคำว่ากักนะคะ ก็จะเป็นกักโค คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่าสวนสาธารณะ ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า โคเอ็น โคเอ็น ถ้าจะบอกว่าเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ จะใช้ประโยคว่า โคเอ็งโอซัมโปชิมัส โคเอ็งโอซัมโปชิมัส เดินเล่นที่สวนสาธารณะค่ะ ลองฝึกออกเสียงตาม และนำไปใช้กันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ